นี้เป็นครั้งที่48ตรงกับวันที่27ธันวาคม2568ครับเจ้าพิทยากรทศนาประพันธ์ระเพ็งวาจาสาธยาพุทมนตยเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสงฆบูชาและเป็นนาจายาบุชาแด่องค์พัะพุอมปฏิเถราเจ้าองค์หนึ่งผู้สมเครูบงศาปาูบาจผู้เป็นเจ้าขอวิชาจินนามณีเทศโเจ้าห่โปดจงบารมโมทนาในการสดสัรญาของเจ้านี้ขอุภาพคุณคารัตนาใจรูบาจันเทพโรดา ปดจงบันดาลให้จิตของเจ้าเป็นสมาเธินคนแก่การศึสษาแห่มนต์ป่าไโปสดชุมนุมเลดาสมาตาจักรวาลเลสุตตาขัตฉันตุถวตาสัตว์ามมณีราชาศักสุมนตุสักขโมกขังสักทีเจการมีจารุเตกิริสิกขาตระตาเตจันตาะเอกวิมานีจีเป เราเทศจากาเมตโรนะค่ะในคีหาวัะถุบมาจิตเกติภูมิมาจยันติเทวสารธาลวิสเมยักขักันดอกพนาคาติตินทันตาสันติเกยังวณิวะจนดังสาธุโหมสุนันทุธรรมาสวนสกาโรยัมทันตาธรรมาสวนสกาโรยัมทันตาธรรมาสวนสกาโรยัมทันตาบ่สวนน้มังค์สิทธิกถานะโมตสัพปุระโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตสัพปุระโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตสัพปุระโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตสัพปะระโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาขานา์นัตถิเมษานางันยังพุทโทเมษานางวังเอตนะสัจจวัจเจนะสดที่เมหอนตูสัพทานะที่เมษานางันยังธรรมโมเมษานางวังเอตนะสัจจวัจเจนะสดที่เมหอนตูสัพทานะที่เมษานางันยังสังคุเมษานาวังเอตนะสัจจวัจเจนะสดที่เมหอนตูสัพทาน เปสวนมหาการุณิโกนาโถติอธิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอตายะสัพพาปานียังเปรันตวาปรมีสัพพาปโตสังโฆทิมุตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาหุนตูสัพพุปะฏวามหาการุณิโกนาโถอิตายะสัพพาปานียังเปรันตวาปรมีสัพพาปโตสังโฆทิมุตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาหุนตูสัพพุปะฏวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพาปานีนังเปรันตวะปรมีสัพพา สังโฆทินมุตมะเทหนะสัจจาวาเจนะมาหอนุสักพภปนวาบบสวดมหาสมัยสูตรเอวามีจุสูตังเอตังสมัยยังปะกวาสังเกสุวิหาราิกะเิและวัตุสมิ่งค่ะอันนี้มหาพาปิคุสังเกนะสัจหิงปัตุมาเตหิพิกุสัตเตหีสัจเพเฮวาหันเตหินาสัจหิจันโรกัตาตุหิเทวตายเยปุเยนะสัจจิตติตัส ขวนติดพระกรตังัศนายาปิโสใจายาตโคจตุนางสุตวาสกายกานางเทวานางอหศียังโพระภาวาสังเกตวิหารปิกาบวิหารติกาปิปละวัตถุสมิมหาวนมหาตาเป็นสักยนังกัสมหิปิโกสัพเกวัเว่าไปหิทาสาัทหิจารกะทาทุหิติเทวตาเยุเยนะสันติปิตาบติดพระกอนตังพัศนายาปิโสใจ ยันูนามยามปิเยนะพควเนุปัสสะเมยามะปัสสะมามิตพัคควันโตปัสสะปตัเาคาถาปัสเสยามาปิตะกุตาเทวตาปัสเสยะถตินามาพระควาปุตตสมชิตวาปาหัภาษาเิยะภาษาดิตตวาปางเจเอวันเมาสวาเทวสุปัสะระหิตาปตตุลูระตุปาตุระหัสุระกตาเทวตาพรคควันตังอวาเตา องสัญชีมังคาถังภาสิเฉตระหิยจงอียหายังโัจัมเมชาเตจานติสูทธาวิมาลาสกุมตาสุทันตาสูสุนาคาติะกปราเทวตาปวันโตสันธมังคาถังภาสิเยเกสิพุธแางสนาคตาสินาเตคามสันเตียปยาภูมิมหายะมนุสังเทหังเทวกายยงปิปุรสันเตติอะระโขัควะ พิ่ขัวมันเตสีเยปุยเยนะสิบขัวมัภาสาสุโลกกะทาตูสุเทวตาสานิปติเิตาหติต่หาคะตังพัฒนายาติปุสังกจเจปิเตพิเกเวเฮสุอาติตัมัทธานั่งฐันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภะกัมันตาในตัปรามายยวาเทวตาสานิปติเิตาอาเหส่งเสยยะทัปิไม่หักในสายหิเจปิเตพิเวภรวิสันตีอนาคตัมัทธานั่งฐันัโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภะกัมันตา เทวตาสันนิปติิตาพระวิสันติเสยยะถาปิไมหาติตาหิอาจิกิสามีพิเวเทวกายานังนามานิจิตายิสามีพิเวเทวกายานังนามานิเทศิสามีพิกเวเทวกายานังนามานิตั้งสุนัคทาสาธุตั้งมณัสิตาโรคาภาสิสามีติเอวังพันเตติสกติปิปุปตะวันโตปาจ่สโสสุลักเวตาพุโวจัก สีโลกามนุษย์กาสนียทับภูมาตัดสิตายเยสิตายกิริคัมพระราฟิตตาสมายตาปูจุสีาวะสเดนาลงมาหัางสามปิสัมพุโนโอทาตมนาสาสุธาพิงปาสันนะมนาวิลาพิญโยปัจักสเตย์ยาตวาวันิกปีวัฒเรตาโตมันจจยสัาสาวกเสาสเนลเตเทวกายาพิกันตาเตวิชัอาาพิโวเตสัตปังมังาุงศวพุทธศาสนาเตสัมปาตุระหุยานะอมนุาสนาทัศนังอภิเกตตตะ มัทพระผุญสาสัมอทัสสตานิงสัพังเอเกสาสานางาบรรสานามาจ่าสุมาเปเกนังสามาจักขุพิสษุสัพพะพุทโธผุญตจจสัพพังปิญญาญาวะวะกิจวานาจักขุมาตตาโมตเยสาสหาสาวเกสานิลาเตวิวกายาปิกันตาเตวิชานาตาปิกาวโยเยโวหังกิณายสามิกิราหิอนุปปสุสตตาสาสัยยะวายะขะคุมากาปิละวัทวาอิจิมันโตชุติมันโตนาวันโตยะสานโน โมทามานาพิกามุปิคุณังสมิติัวะังฉะสังสาเห็นเนาะตายากขานานาต่วันนิโรธีวันตงสุจิมันตัววันละวันตัยาสัตสิงโนโมทามานาพิกามุพิขุณังสมิติังวะังสัพพายกิลาติสันสายอยากขาดนานาตวันนิโรธีวันตงชุจิมันตัววันละวันตัยาสัตสิงโนโมทามานาพิกามุพิขุณังสมิติังวะัง ติดเจตโสราสสาสายขานานาตวันน้โนอิจิมันโงชูติมันตวันนวันโตยะสัสิโนมุธามานาภิกษามุทิพุนังสมิติวณังเ่สามีตาปัจจสตายขานานาตวันนีโนอิจิมันโงชุติมันตวันนวันรตยะสัสิโลมุธามานาภิกรรมุทุนังสมิติวังกวสามิตารัสายานาปาะวันนิเนสนางิญโยนาัตสัสัานาภิกษาิุสมิติวณังเราชาไโสปายขานาันัโวั ผู้นมาจจติสังราชธาตุาโตภาษาสติทันทพานาจุปติมหาราชายาสัสุสุตตาปิตาสภาวะนิมานามหัาไล่จีันโตชุติมันโตวันยาวันโตยาสีสมุรมานาอปิกรมปิคุังสมิติงวังอาคินาจัตทิสังราชวิดุลหงตปภาษาสติคุมานานาจิปติมหาราชายาสัสุปุตตาปิตาสภาวะน อิทิมันต์วชุติมันตวันนาวันตยสสัจิโนโมทามานาปิกามปิขุณังสัมมติงวนังปัจิมาจาตทิสังราชาวิลูปุโคภาษาสตินาคาเนจิปติมาลาชัยยาสัสีสุปุตตาติตาสัพพมูลธามานานะขับภาริย์จัมันตัวชุติมันตวันนาวันตยสสัจิโนโมทามานาปิกามุปิขุนังสัมมติงวนังตัลละจาตทิสังราชากุเวโนตปะภาษาสติ ยักขานาจิปติมาราอาชายาสัสสิสุุตติตาสัตภะวุธามานามหาปาราทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสสีโมธามานาอภิการมุงปิูนังสัมมิติโมุณังปุริมาจิสังทาตตาโฉทัพพิเนาวิโนโกกัดชิมีนาวิลุปะโคปูเวโลอุตรนังทิสานจัตาโลเตมหาราชานสมมันตาจัตุโลทิสานพันธารามานาจัตสุวานิกาปิกับวัทวเตสังมายาวิโนทาสาสะอาโโวจันิกสธามายาปูเทน ปุเทตเตนทูเวเตนทูวิปูสวิปูโตสหจันทาโนจักกามาเสโถจะกินมุนันทูนิมันถูกจักปานาโทปามาโยจานิเทวสุโตจะมาปานิตินตัาสิงโยจักคันดาโพนาโรชาชโนศโตอาคูปัจจักจิโคเจวะสิมคโรุสีวะจะสายเอเตจันเยจลาชาโนกันทับพาสหาราชุปิก โมทามานาพิกอมพิคนัมสามิติงวณังาทาคุณณภาษานาคาเวสาราสหัสกังกัรภารสัตลาอาคูไปยาคาสหายาติปิยามุนาทาตาาถาจากาคูนาคายาสสิโนเอละวันนมหานาโคสปาคาสามิติงวณังเยนาคาลาเชสะสหารันติภิพาจิชาปะกิวิสุทธาจารุเวหายาศเตวณามชัปตาจิตาสุปนาอิติเตสานามังอภยันตคานาคาราชานมาสิสุปนาต้องเขียนมากาสิ พุทโธสันหาหิวาจาหิวเปวะหายันตานาคาสุปันนาสถานัมะกังสุขุทังชิตาวัชิร akah เทนะสะมุทาราสุตาสิตาภาตโลวาสาวะเสติยีมัณโตยะสัสิโนกาลกันชะมาปิสมาอสุตาธานเวขสะเวปัจจิตติสุจิตติจากปะหาราโถนโมจิสหัสตันจากภริปุตตานัง สัพเพเวโรจนะมัคกสันนาหิตวะพระริษเสีางลาหุภัตถะบุภาขมุสมโยธานิพันธันเตวิขุนังสมิติงวะนังอาโปจะเทวาจะเตโชวาโยจะทาขมุวารุณาวารุณาเทวาสงโมจยัสสะสหเมตตาขรนากายิกาโพเทวะยัสสิโนทัสทัสเตทัสทากายาสัพเปนานาต่วันนี้โดยจีมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินุ โมทหามานาะปิกามุปิกุณังสมิติมวะังเวนตูจเทวาสาริจา่าสมาจ่าทุเยมยามาจันทะสุปนิสาเทวาจานาันทะมาคุปุระกิตาสุเรสุปนิสาเทวาสุรเรมา,าคุปุระกิตานณคาติยานีปุระกิตวะอาคูบันทวรากาวาสุนาวะสโรเจโตจโคปะคาปุเต,เตินาโทและเศเตทัสัทยากายาสัเพนน,นนาตาวานิโนอทิทิมันตุสติมันตนะุนาวันตโยยัสสเสนมโมทหามานาะ อภิกรรมุพิภูนางสมิติงว่นังอาตูสักสักปูเทวสารมาผิสขารลวะชอรินทักาจะโลชาจะอุมาปุพานิภาสีนุวัุนาสหะธรรมาจตุจปัจจุตาจะอเนจกาสุริยยาโรจิลาครัวครัวสาวณีสีนนวัลเศรษฐิธัสธากายาสักปินันตานานตะวันนิโนยินมันโตสุจิมันโตวันาวันโตยัสัสสีนมอธรรมานาอภิกรรมุพิภูนางสมิติงว่นัง มานามหาสมานามนุสสามนุษสุตมากิธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาทาคูขายโยเทวาเจจารโหหิตวาสินุปละคามหาปละคาอาคูเทวายาสศินุทาเสรษฐทาสัทากายาสเพนะนะตาวนีนุกอิติวันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสศสนุบุตรธรรมนาอภิกรรมูภิคุนังสมิติงวนังสุกาคารุมหาลุนาอาคูเวคานาสะสหโอทาตไคหัดปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขนาสมามาตา ค่าราคาชามิสากาจยายาสสินพรนียังราคาประชุโนโยที่สามอภิวัสติพะเสษฐีพสถากายาสเพนนาแ้ต่วันนี้โนอิติมันโตสุจิมันโตวันนาวันโกยาสสิโนมอทามนาพิการบุตรผลอังสมิติวะนังเขมียาตุสิตายามากัตคาจะยาสาสิโนสามพิตาการามาเศรษฐโชติมนาจะอาสวัสนิงมานาลาติโนอาคูอาค่คปารามิมิตา ท้าเสดเตท้าสาทัทธากายาสัพเพนานตตะวันนิโนจีมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยาสัสโนมุทะมานาปิกังติผุนังสมิติงวณังสันเทเทเทวานิกายาสัพเพนานะตะวันนิโนนามันเทวคัชุนเยจันเยสัติสาสหะปาวุธะชาติมักขีรังโคขทินนาเมนาสวางงางังทัตก็บโมคตลังจันทังวะจิตาจิตังสุขมามาปรมาตัวจักปุตตะทีมาตุสหะ สันนากุมารโรติโสจะสุปปะคาสมิติงวณังสหัสสกุลมาโรกานังมหาภูมาพิทิฏติอุปปัปนโนชุติมังตรปิสมกากายโยยะสัสสิสุปัสเสถาอิสระอาคูปัจเจก,กวัสาวัติโนเตสันจามาเจ,จตะอาคาหะวิโตปิวาริตโตเจเตสัสเพปิคันเตสิลิเทเวสัพพัมมาเกมาลเสนปิกามิปัสสะการทัสสามทิยังเอง็นหั ขันธาพันธาทาลาตินาพันธามัจจุบุสมันตาปริวาเลหามาวงมูจินหะโกจินังปิติตัฐามหาเสนอกันหาเสนาเปสิปานินาตะละมหาจ,จารสารังกะตาวานาเพร,นระวังยะหะปาวุสโกเมโถทนนโนะนัญโตภาษาวิชุโกตตะทาสโสปาจุทาวาจิสังคุโทตสยามวเสตัจา,จา,างตักังปิญญายะวัดวจจาวานะจักกุมา ตาโตมังเตยิสัทธาสาวเกศสันเนลเตมาราเสนาพิกันตาเตวิชานาท้าพิกาวุเตจัดตัปปามังการุงสตวะพุทธศาสานังวีตาลาเกหิปะกามุเนสังโลกมังปีสฉยุสัพเพวิชิตตาสังฆามพิอาทิตาวยัสสิจโนโมทันติสาปุเทเตหิตสาวกาเตชะเนสุตาติกวดสวดจุนะชัยยาปัละกอมนามโมเมพุทธเตชะสารลตะนาสยามธรรมมีกาเตชะประสิทธิประสิธิเทวานัยยาปัลเมสุลา สิทธิพม่าจะอินทาจะจะตุโลกาคัมพีรักกากาสมุทัปูุงคังคาจะสักคำมัชยาประสิทธิปะวันตุเตชยาชยาทารณีทารณีอุจฉีอุจฉีนาทีนาทีชยาชยากาพละตนนารายณ์นิรันดิเศษนะมารุลานะมารุลราชพลนาราชี ชัยาชายาคัมพีและสงทีนาเคธานาคีปีสาจัพูตากาลีชัยาชายาทุนิมิตาโลกีชัยาชายาสิงคีสุทธาทานะมุกขชาชัยาชายาวโรนามุกขสัตตาชัยาชายาจัมปาทินาคคุณนะขันธกะชัยาชายาควนชาคนนะตุรงสุกาลาภูชงสิขะเบยคทีปาชัยาชายาวโรนามุกขายาตาชีตาเสนาเลปุนนะสุทีนารดีชัยาชายาสุขาสุขาชีวีชัยาชัยาทานิตาเลสาภา สุขสยาสยาสยามธรณีสัตว์คสัทธาสยาสยามังกรราชญาปวัติสยาสยาวรุณนายกิีสยาสยาลักษาเสสุรัูชาเตชาสยาสยามพมินะทัคนาสยาสยาราชาเจราสัจฉาสยาสยาปัทวินศัพพันสยาสยาอรหันตาปัจเจกพูชาสาวังชยาสยาพระเหษุสโลคโลดินเทวสยาสยาพมมาสุรัคโขสยามสยานาโขวิรุณโขวิรูปโข จันทิมาลวิอินโมจะเหจะเวนะเตโยจะกุเวโลวารุโนปีจะอัตติวายโยจะปาชุโนกุมาโรท้าตาราชโกอัฏฐาราสะมหาเทวาสิจิตาปายะปัสสะอารโยอิสิโนาสาวกาสาาัามมพหาชยะลาโม้อนตุเตเฉชยะธโมสัสังโฆจะทัสสะปาโรจะเชยะกังเอเตินะเฉชยะเตเชนะเฉชยะโสติ้อนตุเตเอเตนะพุทะเตเชนะผลตุเต,ตเฉชยะมังคลัง ชายโยปิุทตสัตติลีมะโอยังมาลาสัจปาปิมะโตปราชโยโคสยามโพธิมันเทขอโมจิตาสยาตถาภามาคณะมาเหตสีโนชายโยปิุทตสัตติลีมะโตสตตยังมาลาสัจปาปิมะโตปราชโยโคสยามโพธิมันเทขอโมจิตาสยาตถาอินาพนะมาเหตสีโนชายโยปิุทตสัตติลีมะโอยังมาลาสัจปาปิมะโตปราชโยโคสยามโพธิมันเทขอโมจิตาสยาตถาเทวคณะมาเหตสีโน ไชโยปิพุทธศัตรูมาโตยังมาและสัจจปาปิมาโตปราใช้โยตุสยามโพชิมันเทปปะโพธิตาสยามตระทับสุปันนาคนามหิสีโยไชโยปิพุทธศัตรูมาโตหายังมาและสัจจปาปิมาโตปราใช้โยตุสยามโพชิมันเทปปะโพธิตาสยามตระทานนาคคณามหิสี ไชโยปิคุณพราสัจีมาตวตยังมาและสัจปาปิมาโตปราลาชายโยโสสยามโพธิมัเทฝั่งโมทิตาสยามจะทาสักพรมมาคณะมเหสีโนสยามตกโพธิยามูเรศกยานังงานทิวทะนงเอวังตะวังวิชโยโหหิชยาสุชายมังคลียะปะราชิตตปะลังเกสีเสกปทวิปปกะเลอภิสิเกสักขับพุทธานังกะขับตกประมทิติสุนักขันตังสงมังคลังสุขปะตังสงมุตังสุขโนสงมุตโตจ่าสุริถงพรมมาจารีสุปะริกินกายกรรมมังวจกรรมมังปะริกินัง นันโนกรรมงปณิธิเวปรักินาปรกินานิกตะวานารพันตติปรากินเตอทารธาสุภิตาพุิลุนหาพุทธะศาสนาอาโลโลโกอาโลคาสุภิตาหุนคะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโกดโตเยเทวาสงฆ์านิอาทิตตาทีคายุกาสัทธาผลตูสุภิตาหนตูสัพพทาลักขันตูสัพพาสตานังลักขันตุชินาศาสนายากาจิตปัทนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรสถา อยูตาก,กาเลปาวาสันตุวาสังวสานวราหกาโลคาจุป,ปวัวะเตสังนิวาเรตุจัสัพพะทากายาสุขัสสิตาสุขะ,ยายาาะสถานโตยัตยัตถะละหะโมโสดธรรมานี้ยามาสุตังเอวามีสุตังเอกังสัมมยังภะคะวะสาวิตวัธิยังวิหารติเชตวะเนอนากปินทิกัสสะอาลานตีตตตะลาโกภะคะวะปิผัวมันเตสิกะวะติพระพันภะทันเตติ เตปิกุปภะกันโตปัจาสิงห์ภะกวอยตระโมจัทาะวาปิเเวลตถากตานังปานิโนภะวาตถาตานังทิตาวะสาหาตุธรรมะทิสตาธรรมานิยามาตาสัพเพสัคลานิจติตังตถาคตอติสัมปุชเตปิสัมเมติตปิสัมปุชิตาวาปิสมเมตวาจิกาภเพเสติปญเญาเปติปัดขเพติวิวารติวิภัชติตันิกรติสัพเพสัคลานิจติ อุปภทาวาปิฆเวตถาคาตานานุปภทาวาตถาคาตานังทิตาวัฏสาอาตุธรรมะจิตตาธรรมนิยามะตาสัพเพสังขาราทุขาติตังตถาคาโตอภิสัพอภิสัมภูชะติอภิสัมมติอภิสัมภูชตวาอภิสัมเมตวาอชิกติเทเสติปัญญาเปติปัตถาเปติวิวารติมิภาสติตานิกรติสัพเพสังขาราทุขาติตูปภัทราวาปิฆเวตถาคาตานานุปภทาวาตถาคาตานังทิตาวัฏ พา,าตุธรรมะทิจตาธารรมะดิยมามตาสัพเพธรรมะนาตาติตังดาถะตอพิสัมภุชเตวิสัมเมเตวิสัมภุชตตาามมิตาวาภิสัมเ თ ตวะสิกิติเทเสติปัญญาเปติปัตเปติวิวารติวิภาสจิกกตตานิโขโลติตัพเทธรรมะนาตาติอิทามโวจากอภวาตตมานาเทปิกุปภควันโตภาเศตังอภินันทุนติ สวดพระเทกาลตกถาอติตังนานาวะกเมยานปฏิกังเขนาคตังคนไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรลาไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยาทาจีตัมปหินานาปปนั้นปัดตังจานาคตังสิ่งเป็นอดตกราบแล้วสิ่งเป็นญาติยังไม่มาปัจจุปันาชโยตมะทำมังสาระธะรมวิปัสสติสะะังติลังสังขังทางวิฐานุพรุเยผู้ใดเห็นทรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่ดังนั้นอย่างจำแต่ไม่งอนเงี้ยนก่อนแทนเขาควรพอกุลอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวะกิจจากมาจากฝั่งโสัญญามานางสุงในความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายเมพรุ่งนี้นางฮินโนสังคารันเตนะมหาเสนีนามัจจุนาต่อการถัดเพียนต่อมาจจราซึา่งมีเสนยหน้ามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังมิหาริมาตาเปียงหัและต่างมาตันติตังตังเวพา,า,ทา,ทาเทศะแลโติตสันโตจิกาเตมนน้มูนีผู้สงบย่อมเก่าเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนะั้นไม่เกียจคานทางกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราติเดียวก็น่าชม อสวธรรมสังขาเวคตาปัจัยเวทนะสัพเพสังขารนมีใจสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธระทังนามมาทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกข์ขาดสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธระทนามมาทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกชนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่จิตใจไปสัพเพทำมานะตาสิกหนี่ไหวอังปวงทางที่เป็นสังขารมีใช่สังขัรทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเรารว่าตัวรว่าตนของเรา อาทูวางชีวิตตั้งชีวิตเป็นช,ชีวิตเป็นของไม่ยัง่งยืนทูวางมาลานังความตายเป็นของอยัง่งยืนอาวาสังวยาวาริกับพังอาเราจะพึงตายเป็นแท้มาลนาปริโยสานางมีชีวิตตั้งชีวิตของราบความตายเป็นที่สุดรอกชีวิตตัง้งเนียนียตั้งชีวิตของราเป็นของไม่เที่ยงมาลนางเนียตั้งความตายเป็นของเที่ยงวะตากคนที่จะสังเวชวะยังกายโยจีตังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งยู่นงานเปตะวิญญ,ญาณนุนธมปสัสสกวิญญ,ญาณ จูโชนข่ชิงเจียแล้วอาจทีเสดสติจากนงนทับปัดลิงซึ่งคันดินจากลิงขลังอยู่ว่าประดุด,ดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี้ละัาางหาประโยชน์ี่ได้อ่านเจ,จวาวะก่าสังฆราสังคือทั้งหลายไม่เที่ยงนองปะาาาทาวะยะทรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัสชิตวาริลุชนติพันเกิดขึ้นลแล้วย่อมดับไปลาสัดะโมปะสโมสุโปความเข้าไปสงบระงับสังขารหลาเป็นสุกอย่างนี้ สัพเพสตาเมาจิตจ่าสัพพหมายทั้งปวงกำลังตายอยู่มิมาริ่งสูตรจากมาริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตาเทวห่างมาริสามิตรเราก็จักายอย่างนั้นเหมือนกันานาที่มีเอธัสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบุสว่วนเมตายังผิจจิตยังกิจจิตกุศลกรรมังสัพเพหิพาเตหิกะตังคุณยังนัวนุโมเทนตุสุนันตุโกน,นโตเยเทเว,วะสมิงขาเนยียจิกตาจิคายุกาละสัทธาหุนตุ สุปิตาหอนตูจุขะปะโมุจันตูมาตาปิตาสุปิตาหอนตูจุขะปะโมุจันตูสัพพียติกาสุปิตาหอนตูจุขะปะโมุจันตูสัพเพยาติกาสุปิตาหอนตูจุขะปะโมุจันตูสัพเพปิสาสัพเพยาขาสัพเพเปตาสุปิตาหอนตูจุขะปะโมุจันตูสัพเพยาริยุปัชิยะสุกิตาหอนตูจุขะปะโมุจันตูสัพเพนะณัตติยาสุปิตาหอนตูจุขะปะโมุจันตูสัพเพเทวาสุปิตาหอนตูจุขะปะโมุจันตูสัพเพสามาตินังสัมมิชันตุ หมดสวดบูชาหลวงปู่ทั่วณโมโพธิสัตว์กันติมาย้ายติดฮักวานะโมโพธิตจัตถุกันตีมาย้ายติดฮักว่นงณโมโพธิส <Rey> ัตว์กันติมาย้ายติดฮักว่งปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติมหาลาวาเซนีถูกเปฆเลโพธิฆเลตัยหินตัยหินตาธรรมมาธาเนดาพอนตุปูชิตาสุติฆโลนา,านเาาาาาาตทาวิหามันเดเลเถาาราจามัชาน,านะวะากาจัปปิโวสารามิกะทานะปฏิปาสกขาคามาจเดชะ สัปปาเศสิฉลาสัปปานะคูตาสุวิตาพุ่นถูกเตชะลาภุชายเยปิจะอันทสัพพะวาสังเสทิฐชาตาธรรมบุปปาติกาเนิยานิการธรรมวราภิจจะเตสัพเพปิจตุกะสัยโกนะตุสัพพยัมทาตูจีดังสตังธรรมโมธรรมะทราจปกรลาสังโฆผลตุสมะโควะอัคไหยะจะหิตายะจะอัมเหลักขันตุสัทธรรมโมสัพเพปิธรรมะจาริโนปุติงสัพพะปุเนยามะธรรมเมีริยะภพเวทิเต ประสานนาของตัวสัพเพปิปนันโนพุทธศาสนิสัมมาทารังพเวสันตโตกาเลเทโวปะวะสันตุพุทธิภาวยะสัตตานางสมีตังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจาดอัตรราชังนิจังลักขันติปุณตะกังเอวังคำมีนณราชานุปชังรักขันตุสัพพะทา ตัวเตาโยชนะกถาทุกขปะปตาจานิจะเจ้พระพยาปตตาจานิพยาสกกาปตตาจานิสกกโตสัพเทปิปานิโยเอตตาเวตาจะอมิลิสัพปะตังคุญยะสัพพังสัพเพตุวานุโมทันตุสัพพสะปสิทธิญาทานะพระทันตุสัตถายาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิลาตาขันตุขะฉันตุเทวตาคาตาสุมังคนคาขาวสุปนตุสัพพังสุมังคัลมักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทันพาเวนะโสติขันตุนิรันตัง ผลตูัพพังสุมังคลังละขังตูัพพะเทวตาสัพพะธรรมาพุทโเวนะโสจิผลตูนิลานตะลังผลตูัพพ um ังสุมังคลังละขังตูัพพะเทวตาสัพพะสังฆารพุทโธเวนะโสจิผลตูนิรันตะลังสัพเพพุทธาภะพราปตาปัจเจกันะเจียมอนทานนะจตเจชินารักขันธามีสัพพสุสัพเพพุทธาภะราปตาปัจเจกันนะเจียมอนทานนะจตเจชินารักขันธามีสัพพสุสัพเพพุทธาภะราปตาปัจเจกันนะเจียมอนทานนะจตเจชินารักขันธามีสัพพสุ ส ah ัพเพพบุธะละปัตตาปัจเจกนัจจยานัตานัจจเตชีนะละขับพันธามีสรพสุสัพเพพบุธะละปัตตาปัจเจกนันจยานันตานันจเตชีนะละขังพันธามีสรรพสุทสัพเพพุทธะละปัตตาปัจเจกนันเจยานะันตานันเจเตชีนะละขังพันธามีสพสุสัพเพพบุธะละปัตตาปัจเจกนันเจยานะหันตานันเจเตชีนะละขับพันธามีสัรพสุท สับเพ,บพป,ป,ปุทับราปตาปเจนะเจีจจยงหักราชนะเจไตเจียงนะหลักอันนี้มีส,สัดส่วนโดยอำนาจแห่แงองค<ช>์วุสุขพระเิฆาตได้สวดสยยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเก้าวุจิถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระสิทธิ์ในเจ้าสินนาจจร,สบบริกิติ์พระบ,บรมราชิชน,น,นีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้สเสด็จสุดสวรัยทลาย ขออน้สม м เพลงบุญสมนี้จงเป็นสัพพะเสด็คนลแก่ข้าพเจ้าให้ข้าวคลาดปลอดภัยจากทุกศพรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งานา้ยได้สวจิตมั่นคงเป็นสัมมาชีพันชอบทคมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าอ่อยข้าพเจ้ามีสัมมาชีติตั้งมนในพระธรรมคำสอนแก่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อานุโมธนาสาธุการในบุญกุศลนี้ กฎประเสริ์ประสาทความน้อมส่งอน,น,นุภาพอนุโนไปสู่วัตถุมง,งคลพระปิตายอ่อสเศรษฐีทั้งฝ่ายทายและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมง,งคลทั้งปวงที่ส,สั่งเสีเมื่อได้จากสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพราไรเดทานุภาพอันศักษษษ์สิทธิ์อนวยผลนให้เป็นสิงน่งมงคลแก่ผู้ครอบคอรองผู้ชาติทุกประการ